I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางด้านการเงินอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ยีใบและไม่ขายยาเสพติด สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกมโรมานะคะ ตัวนี้อยู่ในค่าย XO Joker นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็กดคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะจ๊ะ วันนี้งบของเราเพียงแค่หลักร้อยนะคะ เริ่มต้น bet สูงสุดเลยมาดูกันว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะคะ ก็คือยิงยาวไปเลยจ้า ไม่มีการเพิ่มไม่มีการลดนะ โอเค สวย 300หน่อๆจ้ะเราก็ไปกันต่อเลย ตัวนี้ที่พาเพื่อนๆมาเล่นนะคะ โอเค สวย 350 บาท ชอบมาก ก็คือเขาชอบตรงที่ว่ามันแตกง่ายนะคะ แล้วก็ bet ขั้นต่ำของเขาเพียงแค่1บาท50 สตางค์เท่านั้นเอง ถ้าหากเพื่อนๆมีงบน้อยทุนน้อยบอกเลยว่าเล่นได้แบบสบายๆมากๆเลยเนาะ โอเค สวย combo ที่2ไม่มาไม่มีด้วยอ่ะไปต่อ โอ้ย ไปต่อจ้าหมับเข้าให้ สวยนี่แหละที่ต้องการ เสียดายไวน์เสียดายใจกัน เสียดายองุ่นนะจ๊ะ โอเค สวย เราก็ไปกันต่อจ้ะ ตอนนี้ตังค์ฉันจะหมดแล้วอ่ะไวมากหมับ อ้าว นิดนึง ได้อยู่ได้อยู่150แล้วก็โอเค 450 ต่อชะตาชีวิตมาก ได้องุ่นด้วย โอเค ขอ combo ที่4โอเค นะคะ เรียบร้อยจ้ะ เฮ้ย ได้ combo ที่5ด้วย6เลย อ้าว ไม่มี6ได้มา5 combo นะคะ 1,000 บาทถ้วนจ้ะ โอเค 5 รอบนี้เราจะได้ตังค์เพิ่มเติมอีกเท่าไหร่ ดอกนี้โอเค สวยจ้ะ สวยจริง 1,000 หน่อๆค่ะท่าน เจ๋งอ่ะยังชอบเลยเมื่อกี้ตังค์จะหมดแล้วด้วยนะ คือแบบตกใจมากเลยนึกว่าจะต้องจบเกมซะแล้ว ดันได้พอดีนะคะ ได้ต่อชะตาชีวิตเจ๋งโคตร โอเค สวย 50 ไม่ได้แล้วนะคะอ่ะรวมๆเราได้ตังค์มาทั้งหมด 2,100 บาทนะคะ เจ๋ง ก็ไปกันต่อเลย โอเค นี่สวย 150 แล้วก็ไม่มีต่องั้นเราก็ไปกันต่อเองก็แล้วกันนะคะ คือถ้าหากว่าเพื่อนๆมีงบน้อยทุนน้อยนะคะ แล้วต้องทำการเพิ่ม bet นู่นนี่นั่นเนาะก็คืออันนี้เป็นสูตรหลักๆของเขาเลยนะ คือตั้ง bet ไว้1 bet นะคะ หมุนให้ครบ10รอบพอครบเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ค่อยๆเพิ่ม bet เพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีสูตรดีสูตรเด็ดของเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ ก็เล่นจัดหนักจัดเต็มไปได้เลยเนาะโอเค ตอนนี้เราก็เข้า free spin รอบที่2จ้ะมาดูกัน4รอบนี้เราจะได้กำไรเพิ่มเติมอีกเท่าไหร่มับนี่100ขออีกหน่อยวายจ้ะโอเค สวย600บาท แจกันโอเค โอ้น่าจะมีต่อน้ององุ่นของเรานะจ๊ะโอเคไปกันต่อเลย Y โอเคแล้วก็ ไม่มีต่อขอนิดนึงฮึบโอเคสวยจ้ะแล้วก็หมดเฉยโอเคดอกนี้เราได้มา 1,350 นะคะแล้วเราก็ไปกันต่อจ้ะยังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะคะโอเค สวย150 บาทแล้วก็ไม่มีต่อจ้ะ โห เล่นมาแค่3นาทีเท่านั้นเองนะคะเราได้แบบ 3,000 แล้วอะเจ๋งโคตร โอเค150ขอหน่อยได้องุ่นกับดาบจ้ะสวยเลยไม่มีต่อด้วยโอเคได้มา2 combo เท่านั้นเองอะ ไปต่อเลยอุ้ยโบนัสตั้ง2ตัวเสียดายอะ วายไม่ได้ประโยชน์เลย โอเคเอ้ยอันนี้สวยเลย นี่แหละที่ต้องการเพิ่มเติมอีกหน่อยไม่มีเพิ่มอีกแล้วอะ อะไรกันครับเนี่ยดีใจได้แป๊บเดียวเองอะ โอเคอันนี้ได้อยู่50 combo ที่2มา สวยจ้ะดอกนี้ combo ที่3ไม่มีเราก็ไปกันต่อเลย ดอกถัดไปได้ไม่ได้มับโอเคสวย300บาทจ้ะองุ่นโลด้วยโอเคแล้วก็แจกกันจ้ะดอกนี้มับเขาให้ combo ที่4โอเค เรียบร้อยเข้า free spin ด้วยมี combo ที่5 combo ที่6ไปเลยไหมอ้าวได้แค่5 combo เท่านั้นเองโอเคถือว่าโอเค มารอบนี้จะได้ตังค์อีกเท่าไหร่นะคะขอแบบเยอะๆนะอุ้ยดอกแรกสุดไหมล่ะเจ๋งอีกหน่อย นี่แค่ดอกแรกนะ 1,050 จ้ะ เจ๋งดอกนี้อ้าวสวยอีกหน่อยนึงไม่มีต่อซะงั้นดอกนี้มับสวยจ้ะ150แล้วก็ ไม่มีต่ออีกแล้วหรอ โอเคมาดอกนี้ดอกสุดท้ายโอเค หมดเรียบร้อยแล้วนะคะรอบนี้เราได้มา 1,950 เนาะรวมๆแล้วนะคะตอนนี้เรามีตังค์ทั้งหมด 5,300 ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะใช้เวลาเล่นแค่4นาทีเราได้กำไรขนาดนี้เลยเนาะบอกแล้วว่าตัวนี้มันแตกง่ายแล้วมันก็เหมาะสำหรับคนที่งบน้อยทุนน้อยประมาณนั้นนะคะอ่ะ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอายุต่ำกว่า 18 ปีเขาไม่แนะนำนะคะแต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆมีอายุมากกว่า 18 ปีแล้วก็ตามสบายได้เลยนะคะแล้วถ้าเพื่อนๆสนใจกดคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้าโอเคเขาก็ขอจบคลิปเลยก็แล้วกันเนาะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเขาก็ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย